ส่วนเวสต์แบงก์ก็น่าห่วงมากนะ ทีนี้ไปดูนิดนึงว่าโลกอาหรับเขาว่ายังไงนะเพราะว่าถ้าจะมีใครที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้มากที่สุดก็น่าจะเป็นโลกอาหรับนะฮะ ซาอุดีอาระเบีย ซึ่งก็เป็น พี่ใหญ่ในตะวันออกกลางนะฮะเป็นมหาอำนาจ แล้วก็จริงๆแล้ว ถ้าเราดูการแถลงเมื่อคืนเนี่ยทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวจะไปกาซาจะไปอิสราเอลและจะไปซาอุดีอาระเบียด้วยเพราะว่าจำพี่นาเล่าให้ฟังใช่ไหมตอนที่เจอรัดคุชเนอร์เขาไปเอาบาเรนสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำข้อตกลงทำมาค้าขายกันได้ตอนนั้นอยากได้ซาอุดีอาระเบียมาทำข้อตกลงกับอิสราเอลด้วยซาอุอ่ะมีแผนแล้วแล้วกำลังจะเปิดความสัมพันธ์กับอิสราเอลแล้วแต่เกิดเหตุการณ์7ตุลาคมก่อน ซาอุดีอาระเบียก็เลยถอยบอกว่าถ้าฉันจับมือกับอิสราเอลตอนนี้ฉันโดนประณามแน่ๆฉันเสียหลักการฉันต้องอยู่กับ Palestine นะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นซุ้มเสียงของทรัมป์ ที่ยังอยากจะเกี้ยว ซาอุดิอาระเบียให้มาอยู่กับตัวเองกับอิสราเอลนะฮะแต่ว่า ซาอุดิอาระเบียอยู่ในสถานะ ที่ลำบากมากนะ คือยังไงก็ยังดีกับอิสราเอลไม่ได้นะแต่ปฏิเสธสหรัฐก็ไม่ได้นะเพราะว่า อาวุธยุทโธปกรณ์ ที่ซาอุดิอาระเบียใช้ซื้อมาจากสหรัฐนะเพราะฉะนั้นท่าทีของซาอุดิอาระเบียต่อเรื่องนี้จึงน่าสนใจมากแต่ในที่สุดซาอุดิอาระเบียก็ต้องพูดรักษาหลักการก่อนนะซาอุดิอาระเบียพูดว่าอะไร เมื่อเช้าที่ผ่านมากระทรวงการต่างประเทศ ของซาอุดิอาระเบีย ได้ออกแถลงการณ์แล้วก็ ระบุนะเขาออกแถลงการณ์ผ่านบัญชี X ระบุว่าซาอุดิอาระเบียจะไม่เปลี่ยนจุดยืนที่เคยให้ไว้ก่อนหน้านี้นั่นคือจะเดินหน้าอย่างไม่ลดละเพื่อสนับสนุนการจัดตั้งรัฐ Palestine ที่เป็นอิสระโดยมีเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวง พูดอย่างนี้เนทันยาฮูจะโกรธมากนะและซาอุดิอาระเบียจะไม่มีการปรับสัมพันธ์กับอิสราเอลจนกว่า Palestine จะมีรัฐและเยรูซาเล็มตะวันออกเป็นเมืองหลวงของ Palestine นอกจากนี้แถลงการของซาอุดิอาระเบียยังปฏิเสธความพยายามใดๆที่จะละเมิดสิทธิของชาว Palestine ไม่ว่าจะด้วยการใช้นโยบายตั้งถิ่นฐานของชาวยิวในพื้นที่เวสต์แบงก์การผนวกดินแดนหรือความพยายามในการทำให้ชาว Palestine ต้องพลัดถิ่นออกจากบ้านของตัวเอง นะ นี่เป็นการเตือนที่สำคัญแล้วก็หนักแน่นจากฝั่งซาอุดิอาระเบียนะคะเพราะว่า เอาไปเอามาเนี่ย สหรัฐ ยังไง ในโลกอาหรับเนี่ยยังไงสหรัฐก็ยังต้องเกรงใจซาอุดิอาระเบียอยู่ แต่พี่นาไม่แน่ใจว่าทรัมป์ จะเกรงใจหรือเปล่าเพราะว่าไบเดนเนี่ยต้องเกรงใจ ฮะ ส่วนหนึ่งเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าพอเกิดสงครามยูเครนจำได้ไหม สหภาพยุโรปแล้วก็คนจำนวนมากทั่วโลกอ่ะเขาไม่ได้ซื้อน้ำมันจากรัสเซียนะแล้วเกิดน้ำมันขาดแคลนเนี่ย แล้วซาอุดิอาระเบียคือผู้ผลิตน้ำมัน รายใหญ่ของโลกนะฮะแล้วก็เป็น ผู้ทรงอิทธิพลในโอเปก ตอนนั้นไบเดนต้องเดินทางไป ซาอุดิอาระเบียพบกับ MBS นะมกุฎราชกุมารบินซาลมานเพื่อขอร้องให้ซาอุดิเพิ่ม ปริมาณการผลิตน้ำมันเพื่อที่จะไม่ให้สถานการณ์เศรษฐกิจโลกมันตึงตัวมากนักนะเพราะว่ามันกระทบ จากสงครามยูเครนซาอุดิอาระเบียก็เป็นผู้เล่นที่สำคัญ แล้วทรัมป์เองเนี่ยถ้ามองในแง่ของนักธุรกิจเนี่ย นะ ก็อยากจะให้ซาอุดิอาระเบีย เดินตามรอยสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์กับบาห์เรนซึ่งไปปรับความสัมพันธ์กับอิสราเอลไว้เมื่อปี 2000 อะไรวะ พูดไปพูดมาลืม 2020 นะอับราฮัมเอ็กคอร์ด ทีนี้ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นซาอุดิอาระเบีย เขาก็ไม่เอานะไม่เอาก็เข้าใจได้ว่าทำไมเขาไม่เอาเพราะว่านี่มันแรงมากมันแรงมาก แต่ ซาอุดิอาระเบียก็สำคัญนะเพราะว่าซาอุดิอาระเบีย เคยมีความเห็นจาก อดีตที่ปรึกษาด้านความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐเจคซาลิแวนนะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยตะวันออกกลางเนี่ยจะสงบได้ถ้าอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียดีกันได้นะ การปรับความสัมพันธ์ระหว่างอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียจะส่งผลดีต่อทุกประเทศและสหรัฐเองก็จะได้ประโยชน์ เช่นเดียวกันนะเพราะว่าถ้าเกิดอิสราเอลกับ ซาอุดิอาระเบียจับมือกันได้แปลว่าอะไร แปลว่าความมั่นคงในตะวันออกกลางเนี่ยมันจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ต่อไป เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ต้องยอมรับว่า ความขัดแย้งในตะวันออกกลางเนี่ยมันมีรากมาจาก2อันอันที่1ก็คือ ระหว่างอิสราเอลกับ Palestine อันที่2คือซาอุดิอาระเบียกับอิหร่าน นะซึ่งเป็นคู่กัดกัน อิสราเอลกับอิหร่าน เป็นศัตรูกัน แล้วเนทันยาฮูพร้อมจะบี้อิหร่านนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเอาซาอุดิอาระเบียมาอยู่กับอิสราเอลได้อิหร่านก็จะ อ่อนแอลง พออิหร่านอ่อนแอลง แล้วอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียแข็งแรงขึ้นแล้วสองฝั่งนี้สองประเทศนี้กับสหรัฐก็แปลว่าสหรัฐจะหมดภาระในการต้องดูแลความมั่นคงในตะวันออกกลางอันนี้คือเขาเรียกเป็นสมการนะ ที่ผู้นำสหรัฐทุกคนอยากจะได้ มันก็เลยเป็นที่มาของความพยายามดึงเอาซาอุดิอาระเบียมาอยู่กับอิสราเอลนะแต่มันเกิดเหตุการณ์ชะงัก2ครั้งแล้วนะตอนนั้นเนี่ยเกือบได้แล้วนะเพราะว่าหลังจากบาห์เรนกับ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ทำสัญญาอับราฮัมเอ็กคอร์ดเสร็จซาอุดิอาระเบียก็เตรียมแล้วนะอย่างที่บอกเนี่ยมีการเปิดเส้นทางการบินตรงกันเป็นครั้งแรกแล้วซึ่งเป็นประวัติศาสตร์มากไม่เคยมีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นมาก่อน พอเกิดเหตุการณ์7ตุลาคมซาอุดิอาระเบียถอยเลยฉันไม่สามารถเสียสถานะความเป็น ผู้ พิทักษ์ปกป้อง Palestine ได้เดี๋ยวฉันจะถูกประณามนะ แล้ว จริงๆแล้ว ที่ผ่านมามันก็มีแนวโน้มนะหลังจาก อิสราเอลกับฮามาสทำข้อตกลงกันได้นะซาอุดิอาระเบียก็ดูเหมือนเริ่มอ่อนลงอย่างน้อยอิสราเอลก็ยอม ทำข้อตกลงหยุดยิงแล้วถ้าเกิดฉนวนกาซาเรียบร้อยเมื่อไหร่เราคงได้กลับมาดีกันกับอิสราเอล แต่พอทรัมป์มาพูดแบบนี้เนี่ยซาอุดิอาระเบียก็คงต้องถอยอีกรอบนะฮะเพราะฉะนั้นยากมากยากมาก ยังมองไม่ออกนะว่าเมื่อไหร่ ทางอิสราเอลกับซาอุดิอาระเบียจะจับมือกันได้แล้วถ้าจับกันได้มันก็จะทำให้โจทย์ของสหรัฐง่ายขึ้นนะฮะ นอกเหนือจากท่าทีของซาอุดิอาระเบียแล้วนะคะ สำนักข่าวนิวยอร์กไทมส์ยังรายงานด้วยว่าอีกหลายชาติในอาหรับนะหรือเกือบจะทุกชาติเลยออกมา คัดค้านแนวคิดของทรัมป์ที่จะย้ายชาวกาซาไปอียิปต์แล้วก็จอร์แดน มีการออกแถลงการณ์ลงนามโดยอียิปต์จอร์แดน คืออียิปต์กับจอร์แดนเนี่ย น่าสงสารมากเลย คือทรัมป์จะย้ายชาวกาซาไปที่นั่นน่ะ แล้วถามเขาหรือยัง <laughs> อียิปต์จอร์แดนซาอุดิอาระเบียแล้วก็ หลายที่ลงนามในแถลงการร่วมกันนะฮะ อีกคนที่ออกมาก็คือ ผู้แทนของ Palestine ประจำ UN Palestine ยังไม่มีรัฐนะฮะแต่ว่า ข้อตกลงออสโลที่ทำไว้เมื่อปี 1993 ต่อเนื่องจนถึง 1995 ที่ยอมรับหลักการสองรัฐเนี่ย ทำให้ มีการก่อกำเนิดองค์กรที่เรียกว่า Palestinian Authority นะคะเป็นตัวแทนโดยชอบธรรมของชาวปาเลสไตน์มีฐานที่มั่น หรือว่าเมืองหลวงอยู่ที่รามัลเลาะห์ในเขตเวสต์แบงค์นะคะแล้วก็มีประธานาธิบดีก็คือมามุดอับบาสแล้ว Palestine ก็มี ตัวแทนผู้แทนประจำ Palestine ใน UN นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาริยาดมันซูซึ่งเป็นผู้แทนของ Palestine ประจำ UN ออกมาแถลงข่าวที่สำนักงานใหญ่ของ UN ระบุนะคะว่า ผู้นำโลกเนี่ยไม่ได้พูดชื่อทรัมป์ตรงๆเนี่ยผู้นำโลกเนี่ยควรจะเคารพ ศักดิ์ศรีนะฮะแล้วก็การตัดสินใจของชาว Palestine เดี๋ยวฟังเสียงดูค่ะ
But in the meantime, our homeland is our homeland. If part of it is destroyed, the Gaza Strip, the Palestinian people selected the choice to return to it. In 2 days, in a span of few hours, 400,000 Palestinians walking returned to the northern part of the Gaza Strip. I think that we should be respecting the selections and the wishes of the Palestinian people.
วันนี้มีคนให้ความเห็นเยอะเนาะซึ่งมีคนบอกว่าทรัมป์ก็พูดไปอย่างนั้นแหละ ก็จริงทรัมป์ก็พูดไปอย่างนั้นน่ะแต่ว่า งานนี้ต้องอย่าลืมว่า อิสราเอลเนี่ยนายกเนทันยาฮูเนี่ยอยากจะได้ยินมานานแล้วนะเพราะฉะนั้นการพูดของทรัมป์เนี่ย มันคือการเปิดทางให้อิสราเอลทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมานานนะเพราะฉะนั้น คนบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเดี๋ยวทรัมป์ก็เลิกไม่น่าจะเลิก นะอาจจะไม่ถึงขั้นทำให้เป็นริเวียร่าแห่งตะวันออกกลางแต่อาจจะมีแนวคิดเอาอย่างเวสต์แบงค์เนี่ยน่ากลัวมากพี่นา พูดแบบว่า พนันไม่ได้เนาะ พี่นาเดาไว้ล่วงหน้าคาดการณ์ไว้ล่วงหน้าเลยนะว่ากรณีเวสต์แบงค์เนี่ยทรัมป์จะยอมให้อิสราเอลเนี่ยขยับเข้าไปเรื่อยๆจนอาจจะถึงขั้น ผนวกรวม ที่ราบสูงโกลันซึ่งเป็นของซีเรียนะแล้วซีเรียเสียไปช่วงสงคราม6วันทรัมป์ตอนปี 2019 เนี่ย เป็นคน เขาเรียก ไม่ถึงกับออกคำสั่งฝ่ายบริหารแต่ว่าให้การรับรองว่าที่ราบสูงโกลันเป็นของอิสราเอลแล้วไม่ใช่ของซีเรียนะฮะเพราะฉะนั้นก็จะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดทรัมป์บอกว่าเวสต์แบงก์กับฉนวนกาซาก็เป็นของอิสราเอลเหมือนกัน นะแต่ว่ากรณีของเวสต์แบงก์ฉนวนกาซาเนี่ยงงนิดนึงเพราะว่าแทนที่จะบอกว่าให้อิสราเอลดูแลข้าพเจ้าจะเอาเอง ข้าพเจ้าจะเอาเองนะแล้วก็จะเข้าไปเอาทหารสหรัฐเข้าไปด้วยนะ อันนั้นอาจจะเป็นหมากขั้นสูงสุดนะ ถ้าจะถอยเนี่ยก็คงถอยมาอยู่ในระดับที่ให้อิสราเอลเข้าไปดูแลนะมีคนบอกว่าทรัมป์เป็นนักต่อรองอันนี้คือแบบ ต่อรองอันนี้คือโยนข้อเสนอมาแบบแรงๆแล้วก็เวลาถอยเนี่ยอาจจะถอยแค่มาถึงจุดที่ว่า เอาละ สหรัฐไม่เอาก็ได้ให้อิสราเอลดูแลเองนะถึงตอนนั้นเนี่ยคนก็อาจจะโมโหน้อยลงแล้วมันก็จะเป็นไปได้ถูกไหม